รายงานผลการดำเนินงานตามโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านแก่งหินปูน จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 173 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน บริหารงานโดย นางปิยวรรณ ม่วงคุ้ม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่งหินปูน โรงเรียนบ้านแก่งหินปูน ได้รับการสนับสนุนเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 จำนวน 2 โครงการ ดังนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีแบบบูรณาการการเรียนรู้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนโครงการ 476,190 บาท โรงเรียนสมทบงบประมาณ 4,810 บาท รวมงบประมาณที่ได้ใช้ไปในการดำเนินงานโครงการทั้งสิ้น 481,000 บาท ประโยชน์และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 1. นักเรียนได้มีห้องเรียนที่มีอุปกรณ์ช่วยพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ 2. เปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการเรียนการสอนแบบมีการโต้ตอบและมีส่วนร่วมในห้องเรียน นักเรียนมีความสนใจและกระตือรือร้นที่จะเข้าเรียน มีความพร้อมเปิดรับการเรียนรู้ และมีทักษะในการเข้าถึงเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ๆ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 173 คน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน โรงเรียน และชุมชน 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เทคโนโลยี และสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง 2. ครูและบุคลากรทุกคนใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้ทราบถึงในรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อจากโครงการในการพัฒนาศักยภาพให้กับผู้เรียน ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีแบบบูรณาการการเรียนรู้ เป็นการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงเสนอให้มีการจัดทำโครงการให้ครอบคลุมกับการจัดการเรียนการสอนในทุกช่วงชั้นในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิต องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนโครงการ 493,800 บาท โรงเรียนสมทบงบประมาณ 5,980 บาท รวมงบประมาณที่ได้ใช้ไปในการดำเนินโครงการทั้งสิ้น 499,780 บาท ประโยชน์และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 1. นักเรียนมีชุดสื่อโครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิต พร้อมนวัตกรรมที่ใช้สำหรับสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น 2. นักเรียนมีทักษะการวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหาในชีวิตจริง และสร้างนวัตกรรมที่ใช้สเต็มเป็นพื้นฐาน กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 173 คน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน โรงเรียน และชุมชน 1. นักเรียนมีทักษะด้านโคดดิ้ง ทักษะการวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหาในชีวิตจริง และการสร้างนวัตกรรมที่ใช้สเต็มเป็นพื้นฐาน 2. ครูและบุคลากร มีสื่อการเรียนรู้หุ่นยนต์ สื่อการเรียนรู้พลังงานสะอาด และสื่อการเรียนรู้การเขียนโปรแกรม เพื่อใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ผู้ปกครองได้ทราบถึงรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการพัฒนาศักยภาพให้กับผู้เรียน ปัญหาและอุปสรรค โปรแกรม CB1 Blockly ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมไม่สามารถติดตั้งบนระบบปฏิบัติการ Windows ได้ ส่งผลให้เขียนโปรแกรมได้ไม่สะดวก แนวทางแก้ไขปัญหา ติดตั้งแอปพลิเคชัน CB1 Blockly ลงบนสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตแทนเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อเสนอแนะ การใช้สื่อการเรียนรู้หุ่นยนต์ และไมโครบิต ควรอยู่ในความดูแลของครูผู้สอน เพื่อการใช้งานและดูแลรักษาอุปกรณ์อย่างถูกต้อง โรงเรียนบ้านแก่งหินปูน ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สนับสนุนเงินอุดหนุน โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยี แบบบูรณาการการเรียนรู้ และโครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิต มา ณ โอกาสนี้